ต่อนะ เดี๋ยวต่อขอเก็บกัน อยากให้ฝนตกลงมาแรงๆทั้งคืนเลยนะคะ ตอนนี้ ตกทั้งคืนเลย แต่เดี๋ยวต้องให้เด็กเข้าบ้านมาก่อนนะ อย่าเพิ่งตกตอนนางเดินทางไป เด็กไปกินข้าวนะคะ วันอาทิตย์นะ วันปล่อย วันปล่อยผี <laughs> จริงๆก็ปล่อยทุกวันแหละนะคะ ห้ามไม่นานไม่ได้วัยรุ่นนะคะ กำลังเรียนรู้ โอเค คุณได้ The Tower มานะคะ แล้วก็ King of Wands สิบไม้ โอ้ คนโสดคุณ move on แบบว่า move on ไปกับการทำงานหรือเปล่านะ ทำไมมี The Tower คือแบบจบ จบแบบกระทันหันปุบปับ แล้วคุณรู้สึกว่า อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่เหน็ดเหนื่อยก็ได้นะ ที่ผ่านมาสำหรับคนโสด คน move on กองนี้นะ อืม มันอาจจะจบกันแบบลงแบบไม่ค่อยดีแบบพังพินาศนะ แบบคุณไม่รู้เนื้อรู้ตัวเลยว่ามันจบแล้วอะไรเงี้ย อืม แบบคุณก็ไม่อยากให้มันจบนะ นะ คนที่เลือกกองนี้นะ แต่ก็ไม่รู้ด้วยเหตุผลกลใดของคุณ ฝั่งเขาอาจจะไม่ได้เลือกคุณ หรือคุณไม่ได้พูดได้คุยกัน หรือคุณอยู่ไกลกัน มันก็เป็นได้หลายสาเหตุ หรือคนหนึ่งอาจจะ ไม่ได้ให้ความชัดเจน หรือคนหนึ่งมีคนอื่นเข้ามาแทรกกลาง มันเป็นไปได้หมดนะคะ เหตุผลของการเลิกลานะ เราก็ไม่รู้ อันนี้เราไม่ได้ทำคลิปเลิกลาเนาะ มาดูว่าคุณ move on แล้วคุณเป็นยังไง โอเค ก็ดูดีนะคะ เลิกแล้วก็เป็น Queen Queen of Wands King of Wands Queen of Cup นะ ถือว่าคุณอยู่ในจุดที่ ถ้าในด้านหน้าที่การงานคุณก็อยู่ในจุดที่โอเคนะ ถึงตำแหน่งหน้าที่คุณอาจจะไม่ได้อะไรแบกรับ ปัญหานะคะ เนี่ยอุปสรรคแล้วก็ภาระอาจจะมีภาระที่ต้องดูแลรับผิดชอบเยอะนะคะ ด้านการงานคุณอาจจะต้องทำคนเดียว พูดแล้วก็ถอนหายใจนะคะ โอ้ยร้อนนะคะ คืออะไรเนี่ย คือเอา ดูซิดูซิก็ดันเอาพัดไปไว้ข้างล่างอีก แม่เจ้า ดำจริงๆเลย แป๊บนึงนะคะ ตลกตัวเองเหมือนกันนะ คือแบบว่าไม่เคยมีอะไรพร้อมเวลาจะอัดคลิปเลยนะคะ เตรียมเท่าไหร่ก็ไม่เคยที่จะลงตัวนะคะ มันคืออะไรมันคือมีปัญหาตลอดเลย เนี่ยคลิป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 ของหมอจะไม่เหมือนชาวบ้านนะคือมันมีปัญหาตลอดแหละนะคะเดี๋ยวจะเอาเสื้อออกแล้วไม่ไหว คือมันมืดเด้อ เอาเห็นไหมคือสับ หน้าหลังไปทั่วเลยนะคะแป๊บนึง เนี่ยคุณจบมาแบบ จบกันแบบเด็ดขาดแล้วนะแบบเริ่มต้นใหม่ค่ะ Uh, The Death Reverse นะ The Death กลับหัวก็คือว่าคุณได้เริ่มต้นใหม่กับตัวเองเรียบร้อยแล้วนะธาตุน้ำ Energy ราศีพิจิกราศีธาตุไฟเมษสิงห์ธนูชัดเจน คุณ move on เต็มตัวนะคะไปไฟเรื่องงานนะ ดูดิ คือ งานหนักมากนะคะสิบไม้เจ็ดไม้งานหนักมากนะ คุณทำคนเดียว โอ้ย นะคะไม่มีคนช่วยเลย ก็มีความเครียดอยู่เหมือนกันเสียใจนะคะกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นยังเสียใจอยู่ยังหลอนอยู่กลางคืนบางคืนคุณหลังจากที่คุณทำงานแล้วเสร็จเนี่ยคุณอาจจะคิดถึงเรื่องเขาอยู่ บ้างนะคะแต่คุณก็โสดจ้าโสดเก้าเหรียญนะคะโสดอย่างแท้ทรู โสดแบบว่าชัดเจนนะคะ แล้วก็โสดแบบว่าไม่ได้โสดแบบสะบักสะบอมนะคือในใจอาจจะสะบักสะบอมบ้างยังเพิ่งเพิ่งจะเยียวยาหรือฮิวตัวเองได้สักพักหนึ่งเพราะว่ามันจบไปแบบกระทันหันนะคะคุณก็ช็อกช็อกเหมือนกัน แต่ว่าตอนนี้คุณก็หันไปโฟกัสเรื่องงานแล้วก็เก็บเงินทำงานหาเงินอย่างเดียว ส่วนตอนคืนมีบ้างที่คุณอาจจะคิด วนเวียนถึงเขาคนนั้นนะ แต่มันก็ไม่ได้ทำให้คุณหายโสด อยากให้กองนี้เจอแล้วคุณจะเจอใครอะ คุณจะเจอใคร ดูดิดูดิไพ่ไพ่ขอขอกลับไพ่กันนะ คุณ